ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วนะคะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ มาเริ่มกันด้วยข่าวร้อนข่าวแรงนะคะ
ครับ
ข่าวลือนะคะ เรื่องปูไปรยาตั้งท้องค่ะ
ลือกันให้ว่อนเน็ตมาพักใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าในที่สุดครับเจ้าตัวก็ออกมาไขปริศนาให้กระจ่างแล้วครับ
หลังต้องปวดหัวกับข่าวเมาส์ว่านางเอกสาวลูกครึ่งปูไปรยาแอบเข้าโรงพยาบาลและตรวจพบว่าท้อง2 เดือน จนเจ้าตัวต้องออกโรงปฏิเสธไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ก็ยังไม่วายโดนแมงเมาส์ลือหนักไปกว่าเดิม ว่าไปทำแท้งมาแล้ว งานนี้สาวปูเลยขอออกมาตอบแบบชิวๆค่ะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าความเป็นไปได้มันไม่เป็นไปไม่ได้ค่ะ เราก็ทำงานทุกวันเราจะเจอพี่สื่อทุกวัน เจอพี่ที่กองทุกวันไม่มีอะไรค่ะ แต่ถามว่าซีเรียสไหม ไม่เพราะไม่จริง แต่ถ้าเกิดต่อไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมต่อตัวปูสักเท่าไหร่ค่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่จะมีข่าวลือออกมา แล้วอีกอย่างที่นักข่าวถามปูก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกัน แต่ขอให้จบวันนี้ได้ไหมคะ ปูขอดีๆเลยค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่ปล่อยข่าวไหมอ่ะ
อ๋อไม่ฝากค่ะไม่เป็นไรค่ะ เรายืนอยู่จุดนี้ปูเข้าใจค่ะ
ด้านนางเอกสาวคิมคิมเบอร์ลี่ที่ไม่มีเรื่องฉาวอะไรให้ต้องกังวลใจ เพราะความรักกับผู้จัดหนุ่มเจษณัฐพงษ์ทายาทของจิ๋มมยุรฉัตรหวานเวอร์ขึ้นกว่าเดิม โดยล่าสุดฝ่ายชายก็ซื้อแหวนคู่แทนใจเนื่องในโอกาสคบหาดูใจกันครบ1 ปี ให้สาวคิมสวมไว้ที่นิ้วนางข้างขวาค่ะ
ว่าเอ๊ะอย่างงี้ตีตราจองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นแหวน
โอ้ยไม่หรอกค่ะคือเพราะด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายก็เลยอาจจะคิดไม่ออกมั้งคะว่าจะซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อเป็นแหวนให้ค่ะ
แต่คิมก็ใส่ตลอดเรียกว่าอย่างนั้น
เวลาทำงานก็ไม่ใส่นะคะเพราะว่า ไม่กลัวหาย
มั่นใจในตัวเขามากขึ้นไหมตอนนี้
ก็ถือว่าในระดับหนึ่งอะค่ะ
แต่ถึงจะมีแหวนแทนใจแถมเมื่อต้นเดือนที่แล้วก็เพิ่งไปลั้นลาที่แดนกิมจิกับทีมงานในบริษัทผลิตละครและครอบครัวของหนุ่มเจษสาวคิมก็ยังเอ่ยปากว่ายังไม่รีบใช้คำว่าแฟนนะคะ ขอศึกษาดูใจแบบนี้ไปเรื่อยๆในสถานะคนพิเศษก่อนดีกว่าค่ะ